สวัสดีค่ะป้าแว่น Channel ค่ะ วันนี้มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะสอบถามป้าแว่นมาว่าอยากได้ภาพวิดีโอ และเสียงเพลง เข้าไปใส่ประกอบในขณะในเวลาที่ทำการไลฟ์สดนะคะทีนี้ป้าแว่นก็จะมานำเสนอหรือจะมาทำให้ดูนะคะ ว่าป้าแว่นน่ะทำยังไง มันก็เป็นรูปแบบง่ายๆทำตามความคิด หรือความนึกคิดของตัวเองนะคะ ก็รายละเอียดก็จะเป็นแบบในรูปแบบของป้าแว่นก็คืออธิบายตามความเข้าใจของตัวเองนะคะ ทีนี้ป้าแว่นก็จะทำให้ดูนะคะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะทำการ ไลฟ์สดและเราอยากได้ภาพนะป้าแว่นจะทำให้ดูว่า มันจะต้องมีภาพอยู่ในคลังภาพก่อนนะคะหรือวิดีโอนั้นอยู่ในคลังภาพก่อนนะคะอันนี้เราพูดถึงการดึงภาพนะคะการที่เราดาวน์โหลดภาพมาทีนี้ ปกติป้าแว่นจะใช้ การดาวน์โหลดภาพนะคะจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวป้าแว่นป้าแว่น อธิบายเป็นรูปภาพก็แล้วกัน นะคะป้าแว่นก็จะเข้าตรงแอปตรงนี้นะคะ ซึ่งป้าแว่นน่ะใช้บ่อยคือใช้ทุกวันนั่นแหละค่ะ ก็มีหลายคนที่ถามป้าแว่นเหมือนกันว่าไปเอารูปภาพหรืออะไรมามาจากที่ไหนตัวนี้มันจะเขาก็จะให้ฟรีนะคะเขาก็จะเขียนบอกบอกบอกเราเลยว่า ฟรีนะคะสามารถใช้ได้ฟรีนะคะจะใช้ส่วนตัวหรือธุรกิจก็ได้นะคะใช้ได้ฟรีทันทีนะคะป้าแว่นก็จะกดเข้าไปนะคะพอ พอป้าแว่น เอาตอนแรกทำทำให้ดูใหม่พอมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เรากดเข้าไปหน้า Google นะคะแล้วเราก็พิมพ์คำว่า Pixabay นะคะ เราก็กดพอมันเด้งขึ้นมาอย่างนี้ป้าแว่นก็จะกดนะคะเพื่อจะไปหาภาพนะคะ อ้าวลืมไปต้องกดตรงนี้โอเค พอเรากดตรงนี้ใช่ไหมคะมันเด้งมาหน้านี้ป้าแว่นก็จะเลือก มันจะมีให้เราเลือกทั้งเป็นภาพถ่ายภาพวิดีโอนะคะหรือ Popular Image อะไรก็ไม่รู้อะภาพประกอบอะไรเนี่ยป้าแว่นไม่ค่อยได้ใช้ป้าแว่นเลยไม่ได้ดูป้าแว่นจะใช้ส่วนตัวนี้นะคะรูปถ่ายกับวิดีโอแต่วันนี้ป้าแว่นจะนำเสนอในในการนำเอาวิดีโอนะคะป้าแว่นก็จะกดเอาตรงนี้เลยนะคะ กดใช้ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกนะคะแล้วก็ไปเลือกไปเลือกเอาว่าเราจะเอาตรงไหน อ่าวันนี้ป้าแว่นจะเอารูปทะเลนะคะ ป้าแว่นก็กดไปที่ทะเล หรือเพื่อนท่านใดจะเอามันมีหลายอย่างนะคะเราต้องไปอ่านเอามีทั้งการ์ตูนมีทั้งดอกไม้มีทั้งอะไรตามที่เราสะดวกหรือเราต้องการแต่ว่าป้าแว่นจะลองทำให้ดูว่าป้าแว่นป้าแว่นน่ะจะเอารูปทะเลนะคะทีนี้เราก็มากดตรงรูปนี้ แล้วเราก็มาทำการดูนะคะมาทำการดูว่า รูปภาพตัวนี้นะคะ มันถูกใจเราไหม นะคะแล้วก็คลิกดูนะคะ คลิกดูซะก่อนว่าเราชอบไหม อ่าสมมุติว่าเราชอบนะคะเราชอบตัวนี้แล้วก็ทำการโหลดภาพนะคะ เขาจะบอกว่าโหลดฟรีแล้วก็จะกดตรงนั้นนะคะมันก็จะเด้งพอมันเด้งแล้วมันให้เราเราดาวน์โหลดนะคะแล้วก็กดไปตรงนี้ นี่ไง ตัวนี้บังเอิญว่าป้าแว่นโหลดไว้แล้วนะคะเขาก็จะขึ้นว่า คุณต้องการดาวน์โหลดอีกครั้งไหมตัวนี้บังเอิญป้าแว่นดาวน์โหลดแล้วนะคะป้าแว่นจะ ก็เลยมาทำให้ดูซ้ำอีกทีหนึ่งตอนนี้ป้าแว่นก็จะยกเลิกก่อนแต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะพอดาวน์โหลดมามันก็จะขึ้นนะคะรอโหลดพอโหลดเสร็จก็จะแจ้งเราอีกทีหนึ่งตัวนั้นก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะคะทีนี้ป้าแว่นนะโหลดไปสองสามภาพแล้วนะคะแต่ตัวนี้นะป้าแว่นทำให้ดูนะคะว่าทำการโหลดยังไง เมื่อเราทำการโหลดเสร็จเรียบร้อยอ่าสมมติว่าป้าแว่นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าแว่นจะใช้สาม สามภาพก่อนที่เราจะนำเข้ามาสู่การไลฟ์สดตัว Prism Live นะคะตัวนี้ป้าแว่นไลฟ์สดผ่านแอป Prism Live นะคะ ส่วนผ่านแอปอื่นๆใดๆนั้นป้าแว่นไม่ทราบจริงๆเพราะไม่ได้ใช้นะคะเมื่อเราจะเอาเข้ามาสู่กระบวนการที่จะเข้าไปไลฟ์สดเราต้องผ่านการตัดต่อก่อนนะคะเพราะว่าป้าแว่นใช้สามแอปนะคะเออใช้สามภาพนะคะเข้ามาประกอบกันแต่หากท่านใดที่ไม่ได้ใช้สามภาพนะคะ เป็นภาพนิ่งก็ใส่ได้เลยแต่ถ้าเป็นภาพวิดีโอป้าแว่นแนะนำว่าต้องนำเข้าไปสู่ แอปการตัดต่อก่อนเพื่อตัดเสียงลดเสียงนะคะ ไม่งั้นเวลาเราเอาเข้าเราเอาเข้าไปเลยก็ได้ค่ะแต่มันจะมีเสียงแทรกซึ่งมันป้าแว่นทำแล้วมันจะมีเสียงรบกวนนะคะ ถ้าเราเอามาผ่านแอปตัดต่อแล้วก็ไปปิดตรงที่เสียงนะคะมันก็จะไม่เกิดเสียงสามารถดึงเพลงจากในตัวไลฟ์สดใส่ลงได้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยป้าแว่นทำผ่านแอปนะคะผ่านการตัดต่อ ส่วนแอปตัดต่อป้าแว่นก็ใช้ของ Viva นะคะป้าแว่นก็จะคลิกเข้าไปเลยนะคะ นะคะมันก็จะมีให้เราขึ้นว่าโครงการใหม่ เพื่อที่จะเข้ามาทำการเชื่อมภาพ วิดีโอทั้งสองสามภาพอ่าป้าแว่นเลือกไว้สามภาพนะคะ จะทำให้เพื่อนเข้าใจป้าแว่นก็จะคลิกตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะตรงนี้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 ตรงเหล่านี้ก็จะคือภาพที่ป้าแว่นได้ได้ดาวน์โหลดไว้แล้วอ่าป้าแว่นก็จะคลิกเรียงกันเลยนะคะ เมื่อได้ตรงนี้ป้าแว่นก็จะกดคำว่าถัดไปนะคะ เพื่อให้ภาพสามภาพนั้นเข้าไปเรียงอยู่ในโหมดของการตัดต่อนะคะทีนี้เขากำลังลำดับนะคะ ลำดับภาพ ค่ะ เมื่อมันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมาหามาอยู่ด้วยกันอย่างนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ ภาพมันก็จะมาหาต่อกันเลยนะคะ เมื่อเราคลิกมาพร้อมกันมันก็จะต่อกันเลย ทีนี้บางท่านก็เหมือนป้าแว่น อันนี้พูดถึงในส่วนป้าแว่นนะคะ ป้าแว่นก็จะทำการ เขียนนะคะ เขียนในภาพนะคะ เขียนคำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะคะ ที่คุณต้องการจะเขียนป้าแว่นก็จะคลิกตรงข้อความ คลิกตรงข้อความนะคะ เมื่อ เมื่อคลิกตรงคำว่า คลิปแก้ไขและข้อความหรือเอฟเฟกต์อะไรเราก็จะกดไปตรงข้อความ เมื่อกดของข้อฝากข้อความแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกตรงตรงไหน เราจะมาเลือกตรงคำ คำที่ฟอนต์นะคะ คือเราก็แตะตรงนี้นะคะอ้าว เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ มันจะมีค่าเริ่มต้นที่ฟอนต์ก็คือรูปแบบของตัวตัวอักษรนะคะ ว่าเราต้องการแบบไหนเห็นไหมคะ จะมีหลายแบบหลายๆ เช่น ถ้าต้องการอย่างนี้ มันก็จะขึ้นอ่ามันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ ถ้าเราต้องการอย่างนี้นะคะ ตัวฟอนต์แบบนี้นะคะ มันอยู่ที่เรากำหนดอ่าไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่าแสงตัวนั้นมันสะท้อน แต่ป้าแว่น ชอบแบบนี้นะคะ ทีนี้พอมันแบบนี้มันเป็นสีขาวอย่างนี้มันจะไม่สวยนะคะ เราก็มาเพิ่มตรงเส้นขอบนะคะ เส้นขอบเราจะเพิ่มสีอะไรนะคะ สีอะไรป้าแว่นจะใช้ ป้าแว่น มีความชอบส่วนตัวคือชอบสีอย่างนี้นะคะ สีสีม่วง สีม่วงก็สวยนะคะ สีน้ำเงินก็สวยนะคะ พอมันอย่างนี้มันยังมีความไม่ได้เข้มข้นในความรู้สึกของป้าแว่นป้าแว่นก็จะมาเพิ่มความเข้มข้นของมันอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีเขาจะเด่นชัดขึ้น เราพอใจในสีตรงไหนเราก็หยุดตรงนั้นนะคะ สมมุติว่าป้าแว่นพอใจในสีตรงนี้ป้าแว่นก็หยุดตรงนี้นะคะ แล้วป้าแว่นก็จะเขียนข้อความนะคะ เขียนข้อความที่เราต้องการ สมมุติว่าป้าแว่นเขียนคำว่าขอบคุณ เพื่อน เพื่อน ที่ เข้า มา ให้ กำลัง ใจนะคะ ตัวหนังสือมันใหญ่ไปเราก็ปรับระดับลงมา ป้าแว่นแนะนำนะคะ เท่าที่ป้าแว่นเคยทำมานะคะ ตัวหนังสือเนี่ยความสูงความกว้างของเขาน่าจะ ถ้าเมื่อเราเข้าไปสู่ในแอปตัวนั้นแล้วมันจะขยายขึ้นนะคะป้าแว่นจะชอบตั้งไว้อยู่ที่ระดับ ยี่สิบห้า เหมือนดูตรงนี้มันเล็กนะคะ แต่พอเวลาเราเข้าไปสู่โหมดการ การไลฟ์สดแล้วเราจะต้องอ่าเอียงกล้องเออหรือหรือขวางกล้อง ตัวหนังสือตัวนี้มันจะขยายขึ้น แต่มันก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้ไปปรับใช้กันเอาเอง เมื่อเราได้ตรงนี้พอใจแล้วใช่ไหมคะ เราก็ ถูกเลยนะคะ ทีนี้มีเพื่อนๆหลายคนงงเห็นไหมคะ สมมติว่าอันนี้ป้าแว่นทำให้ดูนะคร่าวๆ เราเปิดไปปุ๊บ ตัวหนังสือมันจะได้แค่นี้นะคะ มันจะได้แค่นี้มันจะไม่ไปตามเราทำยังไงมันถึง มันถึงจะเข้าไปอยู่กระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ หมายถึงว่ามันจะยาวไปตลอดเส้นทางที่เราทำการไลฟ์สดนะคะ เพราะเราต้องการจะแสดงความขอบคุณเพื่อนๆนะคะป้าแว่นจะมาทำให้ดูนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ ไอ้ที่เป็นเหมือนไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้อ่ะ อ่า สมมุติว่ามันมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราทำกี่ภาพนะคะ ตัวนี้มันจะนำพาตัวนี้ไปทีละช็อต คือทีละภาพนะคะ สมมติเราเอาสามภาพมาต่อกัน มันไม่สามารถที่จะดึงไอ้ตัวหนังสือตัวนี้ไปครบทีเดียวสามภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการกด เห็นไหมคะ เขาจะมาหยุดที่ภาพที่หนึ่ง ปลายหางของเขาอะปลายถาปลายปลายสุดท้ายตรงนี้ของเขาจะมาหยุดที่รูปที่หนึ่ง และทีนี้เราก็กดต่อ เพราะมันมีสามรูปนะคะ ที่เราลง อ่า สาม สามคลิปนะคะ ลง แล้วก็กดอย่างนี้ แสดงว่าสิ้นสุดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ว่าเรากดอย่างนั้นแล้ว มันจะ มันจะ มันจะยาวถึงนี่ไหม แล้วก็ลองนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือคลิปที่หนึ่งนะคะ เขาจะมีตัวหนังสือตัวนี้เขาจะไหลไปตลอดเส้นทางที่เราทำการไลฟ์สดนะคะ ตัวนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นะคะ นี่นี่คือหมด ตัวนี้คือคลิปที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูว่ามันจะเชื่อมต่อให้เราไหมในคลิปที่สองนะคะ อ้าว เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันจะเชื่อมต่อหากเรากดตัวนี้นะคะ ทีนี้มีหลายคนมาถึงขั้นตอนที่เพื่อนๆอยากรู้ว่า อ้าว แล้วเอาเพลงเข้าได้อย่างไรนะคะ อันนี้ป้าแว่นพูดถึงในกรณีของคนที่ไม่เคยทำเลยนะคะ ถ้าคนที่ทราบแล้วก็คงจะรู้เนาะว่าจะเอาเข้ายังไง แต่ก่อนที่เราจะเอาไปเข้าสู่โหมดเพลงนะคะ ตัวนี้ป้าแว่นแนะนำเลย แนะนำจริงๆว่าเราอย่าลืม เดี๋ยวป้าแว่นจะต้องคลิกกลับมาแล้วก็มากดตรงคำว่าแก้ไขนะคะ เพราะว่าป้าแว่นต้องการแก้ไขนะคะ ตัวนั้นที่เราทำเสร็จมันก็จะหดขึ้นไปเนาะ ทีนี้เราก็ต้องมาเริ่มต้น ในในแต่ละคลิปของเราป้าแว่นแนะนำนะคะนี่ป้าแว่นจะทำให้ดู เห็นไหมคะเขาจะมีคำว่าระดับเสียง ซึ่งในคลิปตัวนี้จะมีเสียงหรือไม่ก็ตามนะคะ หากเราเปิดแล้วเราไม่ได้ยินเสียงก็ตามนะคะ ให้เราทำการกดปิดเสียงไว้นะคะ ให้มันอยู่ระดับเสียงศูนย์นะคะ ในครั้งแรกเลยเราต้องกดปิดในทุกๆคลิปที่เราจะทำการใส่เพลง เราต้องกดไปปิดตัวเดิมนี่นี่คือคลิปที่สองแล้วก็กดปิดนะคะ นี่คือคลิปที่สามเห็นไหมคะ ในแต่ละคลิปเขาจะมีบอกให้เราปิด พอแต่ละคลิปปุ๊บสมมุติว่าเรากดปิดแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมเราจะเห็นค่าของระดับเสียงเป็นศูนย์ตัวนี้เรายังไม่ได้กดปิดก็ยังมีค่าของระดับเสียงเป็นหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นเราต้องทำการกดปิดก่อนทำไมต้องกดปิดใช่ไหมคะ เพราะว่าตามที่ป้าแว่นเข้าใจนะคะ เพราะว่ามันจะมีเสียงเหมือนคล้ายๆมีซาวเล็กเบาๆของเขาอยู่ในนั้นนะคะ พอเราไปทำเข้าไปสู่กระบวนการการไลฟ์สด มันจะเป็นเสียงแทรกนะคะ มันจะเป็นเสียงแทรกขึ้น ตัวนี้ป้าแว่นก็ไม่ได้แน่ใจเลยไม่ทราบว่าจะอธิบายยังไง แต่ทุกครั้งที่ป้าแว่นทำโดยการไม่ผ่านการการตัดเสียงออก มันจะไปมีเสียงแทรกทุกทีนะคะ อธิบายแบบที่ตัวเองเข้าใจนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เมื่อเราทำการตัดเสียงครบหมดแล้วนะคะ เราต้องการที่จะเอาเพลงใส่นะคะ เราต้องการที่จะเอาเพลงใส่แล้วก็มาเลือกตรงหมวดเพลง เห็นไหมคะ ก็จะมีช้อยให้เราเลือกการเพิ่มเพลงนะคะป้าแว่นก็จะกดเลือกเพลงนะคะ สมมติว่าในคลิปตัวนั้น มันก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบนะคะ จะเอาเป็นเพลงป๊อปนะคะ เพลงเพลงโรแมนติก พูดก็ไม่ชัดแล้วทีนี้อ่ะ เพลงโรแมนติก เพลงร็อก เพลงอะไรก็แล้วแต่เราจะเลือกนะคะอ่าสมมุติว่าป้าแว่นเลือกเอาเพลง อาร์ แอนด์ บี นะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเพลงนั้นมันถูกใจเราหรือไม่ เราก็ต้องทำการลองเปิดฟังดูก่อนนะคะ อ่าอ่าลองฟังแล้วนะคะ หากเพื่อนยังไม่ชอบ เราก็กดออกก่อนนะคะ แล้วเราก็มาฟังตัวใหม่ เขาจะมีให้เราเลือกนะคะ ถ้า อ่า โอเค สมมุตินะคะ สมมุติว่าป้าแว่นชอบตัวนี้แล้วนะคะ เอา เอา เอาแบบนี้ป้าแว่นจะเอาให้ดู สมมุตินะคะ ถ้าสมมุติว่าเพลงแบบไหนที่เราไม่ควรเอานะคะ ไม่ควรเอานะคะ ป้าแว่นจะทำให้ดู มันจะมี เขาจะมีกำกับไว้ว่า อ่า นี่ไง นี่ไงเพื่อนๆ สมมุติว่ามีเพลงในลักษณะนี้นะคะ ที่เขาพอเรากดเลือกเข้าไปแล้วมันมีคำว่าอย่างนี้ ป้าแว่นแนะนำว่าอย่าเอา <laughs> เพราะป้าป้าแว่นน่ะเคยใช้แล้วนะคะ ถึงแม้เขาจะบอกว่าให้ก๊อปปี้ให้อะไรเนี่ย เคยใช้แล้วพอเข้าไปสู่ไปสู่กระบวนการถ่ายทำอะไรเสร็จแล้ว ส่วนมาก อืม พอไปถึงขั้นตอนอะไรเรียบร้อย พอเราไปทำหรือว่าเอาอัปโหลดลงมันจะมีปัญหากับทาง YouTube ค่ะ เขาก็จะแจ้ง ไม่ใช่มี ขอโทษ ไม่ใช่มีปัญหากับทาง YouTube ค่ะ มันจะมีปัญหาในเนื้อในเนื้อความของคำคำว่าติดลิขสิทธิ์ ป้าแว่นเจอสองสามครั้งแล้วเลยแนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าอย่างนั้นก็อย่าใช้นะคะ สมมติว่าป้าแว่นกลับไปสู่โหมดที่ป้าแว่นจะเอาก็คือเพลง อาร์ แอนด์ บี นะคะ แล้วป้าแว่นชื่นชอบในเพลงตัวนี้นะคะ สมมติว่าป้าแว่นชื่นชอบในเพลงตัวนี้ ป้าแว่นก็จะใช้กดคำว่าใช้อย่างนี้นะคะ มันก็จะเข้าไปสู่กระบวนการที่เราอัปโหลดลงภาพเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะวิ่งเข้ามาตรงนี้เลย แสดงว่าเราทำสำเร็จแล้ว แต่มันจะสำเร็จไม่ได้นะคะ เพราะว่าระดับเสียง ถ้าหากเราไปฉายเอาใส่ระดับเสียงเต็มอย่างนี้เลยนะคะ เวลาเราไปทำการไลฟ์สดเสียงมันจะดังมากนะคะ เพราะมันร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ต้องมาปรับระดับลง ให้มันอยู่ว่าเวลาเราไลฟ์สด การไลฟ์สดบางทีเราต้องมีใช้เสียงเราพูดนะคะ การมีเพลงที่มีระดับเสียงสูงเกินไป มันจะรบกวนเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาจัดระดับเสียงของเพลงให้มันอยู่ในภาวะที่ได้ยินนะคะ และไม่ดังรบกวนเวลาเราพูดนะคะ นี้โดยส่วนตัวของป้าแว่นนะคะอ่ะเราลองเปิดฟังก่อนก็ได้ เห็นไหมคะ นี่คือเสียงที่เข้ามาเต็มพิกัดอ่าป้าแว่นจะย้อนดูกลับไปนะ แล้วเราก็โดยส่วนตัวป้าแว่นเท่าที่ผ่านมาที่ป้าแว่นทำนะคะ ป้าแว่นจะใช้ระดับเสียงอยู่ที่แค่ น่าจะเจ็ดหรือแปดแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยป้าแว่นจะตัดไว้ไว้ที่แค่เจ็ดนะคะระดับเสียง เพราะว่าป้าแว่นรู้สึกว่าเวลาเข้าไปในไลฟ์สดอ่ะเสียงดนตรีไม่น่าจะดังเกินไปเพราะมันมีมันมีบางจังหวะ มันมีบางจังหวะที่เราต้องพูดสื่อสารกับเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราถ้าอันนี้คือแล้วแต่คนชอบส่วนป้าแว่นน่ะจะใช้อยู่ที่ระดับที่ ความดังแค่เจ็ดนะคะ ถ้ามาปรับถึงระดับตรงนี้แล้วก็เป็นอันว่า สมบูรณ์สมบูรณ์ในชั้นต้นในการอ่าตัด ในการเอาคลิปมาต่อกันแล้วใส่เสียงนะคะเราก็ทำการเช็คนะคะเมื่อเราทำการเช็คอย่างนี้นะคะ อ่าระดับความดังของเขามีแค่นี้เราพอใจแล้วใช่ไหมคะสมมุติว่าเราเช็คครบหมดแล้วนะคะอ่าป้าแว่นว่าสมมุติเช็คครบหมดแล้วป้าแว่นก็จะทำการบันทึกนะคะ บันทึกไว้เลยนะคะความนั้นก็ปกตินะคะ เขาก็จะบันทึก นะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จนะคะเขาจะเด้งมาตรงนี้เลย ตัวที่เราอัปโหลดไว้เขาจะเด้งเข้ามาสู่โหมดหน้าตัวนี้ถ้าหากคนที่ทำ YouTube แล้วเคยทำไลฟ์สดก็จะทราบนะคะว่าเราจะกดไปตรงไหน แต่ตัวนี้น่ะเรายังไม่ได้อัปโหลดลงนะคะมันไม่ใช่เป็นคลิปที่จะอัปโหลดเพื่อที่จะไปเปิดอยู่ที่ช่องเลยนะคะเราแค่ตัดต่อหรือใส่เสียงใส่ใส่เสียงเพื่อที่จะต้องการใช้ในการไลฟ์สดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง กลับไปยังหน้าหลักนะคะ เมื่อกลับไปยังหน้าหลักคือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ในการเอาภาพเอาเสียงประกอบเรียบร้อยทีนี้เรามาดูวิธีการใช้นะคะป้าแว่นก็จะออกจากตรงนี้นะคะ การใช้ในการไลฟ์สดนะคะ โทรศัพท์ต้องอยู่ในมุมที่อ่าขวางนะคะทุกครั้งนะคะ ขวางในในในลักษณะนี้ทุกครั้งก็ในการไลฟ์สดนะคะทีนี้ป้าแว่นก็จะเลื่อนไปนิดนึงนะคะ บังเอิญว่าอุปกรณ์ของป้าแว่นมันพังป้าแว่นก็เลยต้องมาทำใส่ตัวนี้อะแดปไปก่อนเพราะว่าจะว่าจะทำหลายครั้งหลายครั้งไม่ได้มีโอกาสไปซื้อสักที นี่คือแอปนะคะแอปที่ป้าแว่นใช้ในการทำไลฟ์สดก็คือตัว Prism Live นะคะ ส่วนการใช้กับแอปอื่นๆป้าแว่นไม่ทราบจริงๆค่ะว่าต้องทำยังไงป้าแว่นทำให้ดูในในตัวส่วนที่ป้าแว่นใช้ แอปนี้นะคะเมื่อเรากดเข้ามาตรงนี้นะคะ เรากดเข้ามาแล้วก่อนอื่นเราจะต้อง กดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้เราก็มาดูนะคะว่าเขาอยู่ในโหมดอะไรนะเข้าอ่าเมื่อเราเมื่อเราเปิดหน้าแอปนะคะเปิดมาถึงหน้านี้นะคะก่อนอื่นน่ะเขาจะให้เราเขียนตัวหัวข้อหรือเนื้อเรื่องที่เราจะทำการ ไลฟ์สดนะคะว่าเราจะขึ้นหัวข้อหรือเนื้อเรื่องยังไงแล้วก็ทำการเขียนลงนะคะตัวนี้ป้าแว่นได้เขียนอ่าป้าแว่นยกเอาตัวอย่างที่ที่ป้าแว่นเขียนไว้แล้วอย่างนี้สมมุตินะคะป้าแว่นเขียนอย่างนี้นะคะป้าแว่นก็ คลิกแล้วนะคะคือพอใจในตัวนั้นแล้วนะคะทีนี้เรามาดูว่าเราจะดึงเอาคลิปตัวนั้นมาได้ยังไงนะคะ เราก็จะกดตรงนี้นะคะแล้วเราก็ลากลากมาเลยค่ะ เห็นไหมคะเขาจะมีให้เขียนว่า media music หรืออะไรต่างๆเราต้องการใช้ media ก็คือภาพเราก็จะกดตรงนี้เลย ตัวนี้คือภาพที่ป้าแว่นได้ทำการ ตัดต่อนะคะป้าแว่นจะกดให้มันเป็นเครื่องหมายถูกแล้วมากดคำว่า add นะคะ มันก็จะดึงภาพเราขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ ดึงภาพที่เราต้องการใช้ขึ้นมาเลยนะคะทีนี้เราก็กด เข้าไปในภาพเลยเห็นไหมคะมันจะขึ้นมาอย่างนี้เพื่อนๆเมื่อมันขึ้นมาอย่างนี้เราก็มาตั้งอ่าเราก็จะแตะแล้วก็มาตั้งมาตั้งเขา ให้เข้ามาอย่างเห็นเมื่อมันแตะขึ้นมาให้ขยายแล้วนะคะเรามาดูว่า อ่าป้าแว่นจะทำให้ดูว่ามันยังไม่ได้เต็มเฟรมนะคะไม่ได้เต็มเฟรมนะคะเราขยับดูนะคะมันยังไม่ได้เต็มเฟรมนะคะเราก็จะต้องทำการแตะแตะเพื่อให้เฟรมตัวนี้มันเต็มนะคะ เห็นไหมคะให้เขาเต็มเห็นไหมคะตัวหนังสือเห็นไหมคะเพื่อนๆ ตัวหนังสือเขาจะขยายใหญ่ขึ้นป้าแว่นแนะนำว่าให้ทำอยู่ในตัวหนังสือเกณฑ์ยี่สิบห้า ในส่วนตัวป้าแว่นป้าแว่นว่ามันกำลังพอดีนะคะทีนี้เมื่อเราแตะเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แล้วเพลงเรายังไม่ได้เปิดแล้วก็ทำการแตะเห็นไหมคะ เพลงก็จะขึ้นเราก็จะกดเพลงเอาเพลงตรงนี้แล้วเราต้องกดตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ กดกดทำไมกดเพื่อให้เสียงเพลงตัวนี้มันวนตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ วนตั้งแต่แรกเริ่มที่เราทำการไลฟ์จนจบกระบวนการไลฟ์ค่ะเราไม่ต้องมาเสียเวลาเปิดปิดเปิดปิดใหม่เลยนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธี หมายถึงการเข้า ตั้งภาพอะไรเรียบร้อยการ ใส่เสียงเพลงอะไรเรียบร้อยนี่คือจบแล้วนะคะ แล้วเราจะทำการไลฟ์เราก็แค่กดตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะเขาก็จะขึ้นคำว่า ไลฟ์สดนะคะ มาเขาจะขึ้นอย่างนี้อ่าไม่ได้ขึ้นคำว่าไลฟ์สดนี่ก็เป็นการเตรียมตัวที่จะทำให้เราไลฟ์แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเขาขึ้นตัวเวลานี่ก็แสดงว่าเราเสร็จพิธีการในการทำ อ่าเอาแอปเข้าเอารูปเอาเพลงอะไรเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือกระบวนการที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะมันขึ้นอย่างนี้แปลว่ามันกำลังทำไลฟ์สดนะคะ เห็นไหมคะเราจะได้ยินเสียงเพลง นะคะมันจะได้เป็นมันจะเป็นเสียงเพลงขึ้นมานะคะ ถ้าเราใส่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เสียงเพลงที่มันเกิดขึ้นมันจะดังมากนะคะเพื่อนๆมันจะดังมาก เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือเราก็ใส่อยู่ที่ประมาณ ถ้าในส่วนตัวป้าแว่นน่ะจะอยู่ที่ประมาณเจ็ด ป้าแว่นจะมีความรู้สึกว่ามันพอดีแต่เสียงเพลงอยู่ที่เพื่อนๆปรับระดับเอานะคะอ่าป้าแว่นก็ แนะนำหรือ ทำให้ดูในวิธีการสร้างนะคะ สร้างคลิปหรือสร้าง อาร์ โอ เค นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ ให้คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยแล้วป้าแว่นจะเข้ามาตอบเท่าที่ป้าแว่นตอบได้นะคะ เพื่อนๆคงจะงงว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้บังเอิญขา ขาตั้งตัวนี้ของป้าแว่นมันหักค่ะ จำเป็นอยากจะถ่ายหลายวันไม่ได้ถ่ายและไม่ได้ออกจากบ้านก็เลยจำเป็นต้องเอาตัวนี้มาหนุนแทน เมื่อเสร็จกระบวนการนี้แล้วนะคะ เป็นอันว่าเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะป้าแว่นก็ฝากเพื่อนๆนะคะ หากชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ป้าแว่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ